อ่ะสวัสดีครับเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์วันนี้อาจารย์สรุป รัฐบาลไทยงวด1 มีนานะครับเนาะใครชอบก็ดูใครไม่ชอบก็กดผ่านได้เลยนะครับเนาะครับมา นั่นเลยครับ เอ้าคือเกียงกันบัตรที่เนี่ยอย่าเพิ่งเถียงกันเด้อ <coughs> อ่ะเดี๋ยวจะได้ทายทุกคนอยู่เนาะครับนอกจากพี่น้องทาโดนแล้วก็จะบอกว่าโดนนะครับ ก็ อ่ะผู้ใดเบิ่งไลฟ์อยู่ก็ฝากแชร์ในเด้อ นะครับงวดนี้อย่าลืมเด้อซื้ออะไรก็ได้ขอให้จ่ายงวดเดิมก่อนนะครับ มาใหม่เลยเด้
เอาใหม่จ้าทำไม
1 มีนาซื้ออะไรก็ได้ขอให้จ่ายงวดเดิมก่อนนะครับ2 งวดแล้วเด้อพี่น้องเขาไม่ให้เซ็นแล้วเด้อ
เด็ดมาอีกแล้วครับ
บ่แม่นงวดซ้นงวดเด้ ขอให้มีเงินนำ นะครับก็ เลขงวดเมื่อกี้นะครับก็ตามที่ว่านะไว้เบื้องไลฟ์สดผมบอกว่าบ่ต้องหนัก1 กุมภาพันธ์แต่1 มีนาหนักได้เลยนะครับเนาะ ผมก็จะ ช่วงเมื่อกี้ผมบ่เป็นตัวของเจ้าของมา2 งวดแล้วเพราะว่าหยังคนเนี่ยมักว่าเวลาผมเว้าด้วยความมั่นใจว่ามาแน่นอนจังสั้นจังสี่อย่างเนี่ยคนก็ว่ามึงคือขี้โม้ขี้คุยเนี่ยผมก็เลยลดท่าทางผมลงงวดเมื่อกี้ผมก็เลยเอ้า น่าจะมาแล้วครับผมก็เว้าแบบด้วยความที่บ่หนักแน่นเลยนะครับเพราะว่า17 มกราน่ะเลขที่ออก979นะไปเบิ้งผมเบานะผมบอกว่าอย่างไรในคลิปนั้นผมบอกว่าปีนี้เป็นปีของปูเลขมงคลก็คือเลข9เลขบริวารก็คือ7 9 7 9แม่นบ่ปีนี้97ผมคิดว่ามาแน่นอนนี่คือผมเอาสิละคนก็เลยหาว่าผมเนี่ย บางนี่คือขี่คุยขี่อวยเจ้าของแท้นะครับที่จริงมันว่าแมนมันเป็น acting ของผมมันเป็นความมั่นใจที่เฮาซื้อออกมา พองวดเมื่อกี้คนวางสิผมก็เลยลดลงผมก็ว่าเบายังหลายผมก็เบาธรรมดาผมบัดนี้นะครับกับบัดนี้บ่สนแล้ว เพราะว่าคนนี่บ่มาเข้าแมนเฮาสิ เว้าดีลงมันก็ด่าผมคือเก่าแม่ มันก็ด่าผมอีกแหละเอากูคือเว้าดีขึ้นอยู่วะนะครับ ก็แล้วแต่เลยบัดที่นี่ผมก็จะเป็นตัวของตัวผมไผมักก็เบิ่งบ่มักก็บ่ต้องเบิ่งกันเนาะนะครับบ่มีหยังหลาย คือจังว่าครับคนก็มักมาเม่นว่า ถ้ามึงรู้ทำไมมึงไม่ซื้อเองแล้วรวยไปเลยกะแมนครับแต่ผมรู้ผมก็จะซื้อเองเราเงินมาแจกคือจังว่านะครับเนาะเพราะเฮากับบ่ฮู้ดอกว่ามันเป็นหยังก็เป็นแค่แนวทางก็ใช้สติเอานะครับเนาะเลขนะครับตอนนี้สถิติมันไปที่16งวดเข้า13นะดับแนวไป3งวดแล้วแต่งวดเมื่อกี้น่ะต้องขอโทษทุกคน ตอนแรกอ่ะผมเลือก3นะครับที่ผมเขียนออกไปนะ แล้วก็มันหลุดไปผมก็เลยมาเปลี่ยนเป็น6เรียบร้อย3เด้งบนล่างเลยอย่าจื้อว่านอนกับบ่หลับนะครับก็บ่เป็นหยังมันผ่านไปแล้วบัดที่นี้งวด หน้านี่ก็คือจังผมบอกแหละซื้ออีหยังก็สร้างให้ใส่หนีงวดเก่าก่อนนะครับ เพราะว่า2 งวดแล้วได้เฮา8นี่ก็เข้าป่าแต่ว่าก็ดีผมคิดว่าจังซี่งวดนี้เขาก็จะบ่อั้นแล้วนะครับแม้นผมเป็นเจ้ามือผมจะบ่อั้นเด้มันหลุด2 งวดแล้วนะครับเนาะ นี่นางลำจะ ภาคใต้บ่เนี่ยครับ
ติดตามตลอดเลยค่ะ
อ๋อขอบคุณครับ โอ้ช่วงนี้อาจารย์บ่อยากออกโซ่โตปานไหนได้ถึกตะดาครับ เฮ้ย TikTok นี่ตอนนี้ผมลบแอปทิ้งอยู่นะ อันเบ้าหยังขึ้นมันก็ด่าปั๊บช่องปลอมเอาไปลงมันด่าตั้งแต่ผู้แรกฮอดผู้ที่พันเนาะครับมันมีคนให้กำลังใจเลยนะครับ แต่ว่าก็เรื่องของเขาเขาเฮ็ดบ่ได้ก็ธรรมดาครับคนก็ต้องด่านะครับเนาะมันก็มีเข้ามีหลุดแหละนะครับแต่ก็ใครแน่ตายทุกสำนักงวดนี้ มันก็เลยมีหมู่ถือด่านำนะครับ อ๋อไม่เล่าผมลาวไอ้นอยเมื่อวาน โลโลนอยเมื่อวานสามตัวแตกนะครับไม่บดีไปไหนไอ้ เจ๊กเนี่ย นอยเมื่อวาน3ตัวแตกนะครับเนาะ294แล้วก็มือก้อน4664เม็ดเดียวนะครับ แล้วก็ลาว90ช่วงนี้นอยลาวเราถือว่ามาแล้วก็ผมได้ขึ้นแหละมือว่านผมห้องเกือบไตนะครับ294มือก้อนเนี่ยให้46มันออก46เลยปกติแล้วก็ มือวาน294เนาะผมให้เนาะครับเนาะ293 294บ่บัดนี้ผมกับน้านอนอยู่หน้าปูตะไผเบิ่งไล่สดผมห้องค่าไล่เลยมือวานนะครับ ไอ้ที่คุ้มกล่องเลยว่าอาจารย์294ว้ายแล้วผมก็ ผมจำได้ว่าผมซื้อ100มันก็ได้เงิน100,000เนาะนะครับ บัดนี้นี่ห้องไว้อย่างนี้ ตัวกูว่าเพราะว่าเขามักอ่ำนะครับก็เปิดเบิ่งกับแมนก็เลยห้องเกือบตาย นะครับ ห้องว่าแต่ละกะเล่าเมื่อนั้นกับ90ก็วันนี้เดี๋ยวแจกลาวเลยลาวไว้ซื้อพรุ่งนี้แล้วก็นอยนะครับเอาปากกากระดาษขึ้นมาเลยเอาน้อยก่อนเลยมันถึงเหมือนเวลานะครับ ผมมาแล้ว เอ้า ผมหัวก็เห็นขอความเจ้าขั้นดำมาขี้ได้เลย นี่แหละไอ้เราคุ้มกล้องอยู่มือวาน294อาจารย์ผมนอนหลับอยู่ครับผมนอนให้คนผมไล่สดนอนหลับให้คนเบิ่งมือวาน <laughs> ผมบ่มีแนวเหตุครับ เดี๋ยวนะน้อยนะครับน้อยนะครับซื้อ ก็เจ้าเว่าพื้นผมในกลุ่มอาจารย์พูดว่างวดหน้าซื้ออะไรก็ได้แต่ต้องจ่ายงวดที่แล้วก่อนมานะ กับแมนครับของผมก็ต้องจ่ายงวดที่แล้วก่อนเจ้ามือว่าเขาไม่ให้ผมเซ็นแบบเนี้ย <laughs> เหมือนหลายล้านนี่ได้ข่อย <laughs> โอ้ ไม่ได้เหมือนหน่อยได้ครับอาจารย์ก็เลยนะครับ อันที่ได้เขามาน่ะให้เขาขึ้นเหมือนแล้วเด้อ น้อยนะครับก็เราก็เอาพอประมาณนะครับเป็นแนวทางเนาะซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี6ครับรูด6ครับหน่อยรูด6 63 61 13แล้วก็67ครับ ฟังอีกครั้ง63 61 13แล้วก็67เม็ดเดียวคือ6336นั่นเองส่วน3ตัวมี631กับ637เน้นไปที่รอบปกติเมื่อวานเข้าทั้งพิเศษปกติ VIP เข้าหมดเลยเมื่อวานเข้าหมดเลยครับ ห้องเกือบตายครับ มื้อนี้เฮากับเบาๆเพราะว่าหมู่บ้านมันเข้ามาครับแต่ว่าลาวเรา6งวดติดแล้วนะครับลาวนะถ้าใครติดตามอยู่ลาวดิ6งวดติดแล้วก็จะให้ลาวด้วยส่วนน้อยนี่เพิ่งได้2มือครับน้อยนะครับก้อนนั้นนี่เขาก็กินอยู่ทุกมือครับ นะครับ เอาเดี๋ยวขออนุญาตเก็บคลิปอีกก้อนเด้อเอาพี่น้องก็ สวัสดีครับวันนี้วันอาทิตย์ที่18 กุมภาพันธ์ 2567ครับพี่น้อง FC กับมาคือเก่าครับงวดนี้ซื้ออะไรก็ได้ขอให้จ่ายงวดที่แล้วก่อนนะครับเนาะ นะครับเนาะโอ้ขอบคุณทุกกำลังใจครับ บอกอย่างแห้งมาได้ครับเขาด่านะครับเขาวางสิอาจารย์นอตตี้มันหลงเจ้าของบ่มันคือไลฟ์สดทุกมือแท้มันไลฟ์สดทั้งวันทั้งคืนบ่แมนนะครับอาจารย์ไลฟ์สดนี่อาจารย์เฮ็ดงานนะครับเพราะอาจารย์ก็เป็นยูทูบเบอร์เนาะเวลาไลฟ์สดมันก็ได้ค่าโฆษณาได้เงินนะครับก็เลยต้องไลฟ์ผมกับขี้ข้านเว้าคือกันแหละครับมือละ4 ชั่วโมงพุ่นนะครับเนาะ เมื่อยคือกันนี่แหละก็เจ้าเลยว่ามันเป็นบ้าหลงเจ้าของบ่คือไลฟ์คักแท้นะครับบ่แม่นเด้อเฮาเฮ็ดงานนะครับเนาะเฮามีหน้าที่ไลฟ์นะครับมันได้เงินเนาะนะครับเนาะแม่น ก็คือยังว่าล่ะคนบ่มักแม่นเว้าหยังไปเขาก็ด่าคือเก่านะครับด่าข่อยโลดอย่าให้เรียกข่อยเข้า <laughs> เจอข่อยแท้ งวดนี้เจอแท้นะครับก็แต่ว่าก็ ถือว่า ดีคือกันนะครับมันหลุดมา2งวดแล้วที่จริงงวดเมื่อกี้ว่าหลุดดอกผมผิดเองนะครับเนาะผมเสียใจแทน พี่แอร์เนาะลูกศิษย์ผมเล่าแลนงวดนี้ก็เป็นล้าน ตอนแรกผมเขียนในห้องเล่าอ่ะ3แล้วผมก็มาเปลี่ยน6เราก็เลยเหมือนเงินอีกเลยนะครับเนาะ ถ้าแลน3เมื่อกี้มันจะเด้งบนล่าง สมมุติเขาลงทุนไปวิ่งบน 1,000 วิ่งล่าง 1,000 เขาเหมือนไป 2,000 มาบนล่างเราได้ 7,000 กำไรตั้ง 5,000 เราแลนล้านหนึ่งแม่นบ่ล่ะบนล่างอ่ะบนหนึ่งล่างหนึ่งก็เป็น2เนาะได้มากกว่า7 ล้านกำไร5 ล้านเหมือนครับแต่ว่าเราก็บ่ได้แล้วผมพลาดเองนะครับแต่ก็บ่เป็นอย่างงวดนี้ ผมหูทางแล้วว่าเขาจะเอาจังไหนนะครับงวดนี้เนี่ยมวยไทยนี่ก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจนะครับมั่นใจนะครับก็มั่นใจทุกงวดแหละ <laughs> นะครับ งวดนี้เขาเรียกว่าปูคัดคนคัดทั้งสำนักเลยรวมทั้งอาจารย์ก็ถือคัดออกคือกันงวดนี้บ่ถือคือกันนะครับ เอาแต่ว่าก็เลขหูอยู่ว่าเลขจะออกหยังบัดนี้นะครับเนาะ อ่ะรัฐบาลไทยนะครับซื้ออะไรก็ได้นะครับต้องย้ำทุกครั้งนะครับเนาะเพราะว่าต้องพูดไว้นะครับว่าหวยเป็นเพียงแนวทางนะครับเนาะในการซื้อลอตเตอรี่นะครับไม่มีใครรู้ว่าออกตัวไหนโปรดใช้สติวิจารณญาณนะครับเนาะเงินอยู่ในกระเป๋าของเฮาเฮาก็ใส่สติเอาในการซื้อนะครับเนาะเฮาสีรวยก็คือถึงรางวัลที่1นะครับเนาะ เอา ก็ไม่มีใครรู้ว่าออกตัวไหนเด้อนะครับขันหูอาจารย์ก็จะซื้อเองนะครับเนาะก็1 มีนา 2567ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี8นะครับ8อีกแล้วนะครับซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี8 82 89 29แล้วก็86ครับ ใช่ใช่82 89 29แล้วก็86 3ตัวมี829แล้วก็826กลับหัวไปให้แล้วผมนะเม็ดเดียวคือ8228นะครับตัวที่ชอบแล้วก็คิดว่า น่าจะใช่เลยก็คือว่า82กับ89ครับงวดนี้นะ9เนี่ยถ้าย้อนกลับไป17 มกราผมเป็นคนพูดเองว่าปีนี้เป็นปีงูใหญ่ก็คือปีของปู่เลขมงคลก็คือเลข9 9จะมาทั้งปี9มา3งวดแล้วพี่น้องนะครับคันเฮาที่ซื้อ82นี่ผมฝากตัวนึงไว้82ตัวอย่าลืม88นะครับเนาะเพราะว่างวดนี้สัญจรสงขลานะครับเป็นหวยสัญจรเลขน่าจะหามหรือเบิ้ลนะครับเราก็ต้องระวัง882เนาะ ผมคิดว่าอยู่ในนี่แหละนะครับงวดนี้ก็คิดว่าเขาต้องถึงเวลาเอาขึ้นแล้วล่ะนะครับ เพราะว่างวดนี้ผมไปบอกกูแล้วว่าคนที่จะเล่นน้ำเนี่ยก็คือคนที่ศรัทธา 100% ซุ่มที่บ่เสือซุ่มที่ดานี่มันออกไปเหมือนแล้วมันบ่ซื้อน้ำแน่นอนงวดนี้นะครับเพราะว่างวดเมื่อกี้เขาก็ทั้งดาทั้งซื้อน้ำเด้ งวดนี้เขาจะบ่ซื้อแล้วก็สิเหลือแตาเฮาคล้ายๆงวดตอน0 ล้านเปอร์เซ็นต์หลุด0 ล้านเปอร์เซ็นต์หลุดก็คือ1 พฤศจิกาผมถือดาว่าเป็นหมาคือกันงวดนะ งวด16 พฤศจิกาครับว่าขั้นในเขาครับแต่1 ธันวาผมจำได้เลยว่าล่างออก91ผมให้ตัวนี้เม็ดเดียวเลยนะครับ91ผมถึงลอตเตอรี่75ใบแล้วบนออก97งวดนั้นเด้งบนเด้งล่างนะครับข้างใต้สะพานนะเขาไม่ต้องบอกว่าถือหลายล้านบ่นะครับเนาะแล้วก็มาถือติดต่อมาเลย544บ่757แล้วก็มา979 979นี่คนได้เยอะนะครับเพราะคลิปนั้นใน TikTok คนดู 6-7 ล้านนะครับผมไปว่า979เด้อนะครับเพราะเป็นเลขของปูนะครับคนก็เลยคิดว่าผมให้3ตัวเขาก็เลยไปซื้อ979นะครับที่จริงผมว่าจะว่า97แหละมันออกแถมมาอีกตัวหนึ่งนะครับ อ่ะ แล้วก็ เพจจริงนะครับไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันไม่แอดเพื่อนไปหานะครับเนาะตอนนี้ทุกท่านเห็นอยู่ก็อาจจะเป็นของปลอมนะที่ดูอยู่นะครับอยู่ในกลุ่มตอนนี้ก็อาจจะเป็นกลุ่มปลอมอย่าเข้ากลุ่มแท้ย่างเข้าไปเขาน้ำนองในห้องกระจกนะครับ จังสิว่าได้ถือตัวนะครับเนาะอาจารย์ตัวจริงว่ามีเวลาทักหาไผเด้ออย่าไปเชื่อมันนะครับเนาะถ้าทักไปนี่ปลอมครับ แต่เมียทักมายังไม่ได้ตอบเขาเลยบล็อกเฟซอยู่นี่นะครับเนาะเขาบ่มีเวลาไปทักหาไผเด้อนะครับเนาะ อ่ะสำหรับเสื้อเขียวก็มาแล้วนะครับเนาะอยู่ในสำนักล้นทีบเลยแบบที่นี่นะครับเนาะกำไรก็มาหมดแล้วเหรียญก็มาหมดแล้วนะครับใครอยากได้อะไรก็อยู่ในห้องกระจกส่วนการขอพรก็เหมือนเดิมนะครับเนาะปู่องค์ดำไปบอกชื่อนามสกุลบ้านเลขที่แล้วก็ขอเอาพรนะครับเนาะกะมือวานผมก็นอนน้ำปูแล้วกะเรียกพลังกลับมานะครับมือแรงกะสิมาสวดมนต์ให้ปูนะครับกะสิเอิ้นขวัญเจ้าของกลับมาพอขวัญผมไป2งวดแล้วนะครับเนาะกะย้อนงวดเมื่อกี้นี่ผมพยายามที่จะลดคำเบ้าผมลงเพราะว่า ผมเบ้าไปเขาก็หาว่าผมขี่คุยขี่โม้ผมก็เลยพยายามสอบคำเบ้าผมลงให้มันดูนุ่มนวลขึ้นแต่ว่ากะสร้างมันเถอะเบ้าไปตามสไตล์เขานี่แหละนะครับเลขมันยังสีเข่าแล้วก็งวดเมื่อกี้ผมปล่อยเลขซ่าพ่อ ผมบัดที่นี่ปกติผมออกปั๊บผมต้องปล่อยเลยต้องออกปุ๊บปล่อยเลยมันยังสีแมนงวดนี้ก็ปล่อยไปแล้วนะครับเนาะส่วนเลขทูบเนาะ สำหรับคนที่มาผมจะยังไม่พูดถึงในไลฟ์นะครับเดี๋ยวผมเขียนให้แล้วก็เบิ้งเอานะครับคนที่มาแล้วก็เบิ้งเอาเลยนะครับก็ถือว่าเป็นการตอบแทน พี่น้องที่ แต่ว่าเขาจะบ่ถ่ายลงโซเชียลบ่ถึงเลยนะครับเนาะตอบแทนพี่น้องนี่มาให้กำลังใจนะครับผู้ลังคนมาแต่ชุมพรเนี่ยไก่เนี่ยนะครับ มีแต่คนมาไกลๆเนี่ยคุ้นหน้าคุ้นตากันเหมือนนะครับ <laughs> เป็นยังไงแน่นอสำบายดีบ่นอเราเขาถามกันนะครับเหมือนหลายบ่พี่น้องวันนี้ เอาอันถามอันนึงเนี่ย งวด97มีไผถึงน้ำผมเนี่ย โอ้นะครับยกเครื่องหนึ่งเนี่ย <coughs> ถึง3ตัว โอ้น่ะเพิ่นถึง3ตัวเห็นบ่เพิ่นเห็นคลิปใน TikTok แท้นะครับเนาะ979เนี่ยนะครับแต่ว่าขึ้นเขาเหมือนแล้วเนาะ2งวดเนี่ย <laughs> เหลืออยู่เนาะครับเนาะ กะผมก็ขอพรปูทุกคำทุกคืนว่าผมอยากให้คนยังเสียถือคนที่จะถือเลขว่าถือเขาก็ยังว่าไหวเล่ายุ่นไหมก็อยากให้คนยังสี่ถือซุ้มที่ว่าถือละดา กับว่าอยากให้มันถือเด้เพราะว่าจังเสียมันถือไปเห็นอย่างมันว่าได้มีประโยชน์อย่างนะครับเนาะก็อยากให้เฮาได้ก็คือว่างวดนี้ได้ครับ1 มีนานะครับเนาะ ผมว่า ผมรู้มาเอาถามว่ามาสมควรเศร้าได้หรอเฮานะ มันจะ3 งวดแล้วแต่ต้องมาครับ ครับบ่มาว่าเห็นกันผมก็เห็นผมคือกันละบัดนี้นะครับมาครับ8นี่ละบ่82กับ89ที่มักถ้า86มันจะดังนะครับ คือตัวเด่นเรามี82 89 29แล้วก็86 29นี่แถมมาซื่อๆ แต่ตัวเด่นจริงๆก็คือ82 89 86 3ตัวที่เด่นนะครับ ส่วนเลข3ตัวมี829 826อีกตัวหนึ่งที่ไม่ได้เขียนลงก็คือ869นะครับที่ผมไม่ได้เขียนลง ถ้าในชุดเต็มมันจะมี85กับ83ด้วยแต่มันจะเยอะไปนะครับเนาะเพื่อไผมากนะอันนี้ว่าไว้ซื้อนะครับเนาะ อ่ะ ฝากไอแพดนะ อ่ะเดี๋ยวจะพาไหว้ปูนะครับบัดที่นี่ บ่มีไผถามอย่างเนาะครับมันจะคำทางเนาะ อ่ะพนมมือขึ้นตั้งจิตตั้งใจนะครับ ตั้งนะโมพร้อมกัน3จบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อ่ะก้าวตามอาจารย์กายะ วาจา จิตตังอหังวันทาอนันตนคราชพระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิกายะ วาจาจิตตังอหังวันทาอนันตนคราชพระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวาปูเชมิ กายะวาจาจิตตังอหังวันทาอนันตนคราชพระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดี องค์ดำแสนสิริจันทานคราช วิสุทธิเทวา ปูเชมิ เมตตัญจะ มหาลาโภปิโยนาคะ ขันธวริตัง บอกซื้อน้ำสกุลบ้านเลขที่ขอออกพร
ปู่เอ้ย1 มีนา 2567ขอเลขเอามี882 89 29แล้วก็86 82 89 29แล้วก็86 ตามตัวมี829กับ826เม็ดเดียว8228เด้อปู่เด้อให้คนซาอีกครั้งใหญ่ๆข้ามกาแล็กซี่
เนาะ ต้องเว้าด้วยความฮึกเหิมพี่น้องเอ้ยนะครับเวลาเลขเขาก็ให้อาจารย์คุยให้อาจารย์โม่เนี่ยนะยะธิดาอะไรขี้คุยเกินเนี่ยแหละนะครับมักกะเบิงบ่มักก็เป็นหยังเวลาเลขเขาก็คุยแหละเนาะนี่ย้ำเลขว่าเขาข่อยคุยบ่ได้เห็นมาเนี่ย ว่าสิไปกาชาติสารคามก็ยังบ่คันกล้าไปอยู่นี่ครับ ย่านเขาด่านะครับแต่งวดก่อนจอดรถใส่ ซื้อคือเก่าเด้อ๋อนี่แหละเนี่ยคนจริงเฮามาเนี่ยคนจริงอยู่ผู้ลังคนเนี่ย เดี๋ยวมื้อนี้ก็จะเปิดดวงให้เพราะเสื้อว่านั่งนี่เนี่ยคันถือเลขน้ำเขาจะงวดก็มีเนี่ย อาจารย์ก็ให้เขาอยู่เด้บ่แม่นว่าเขาเด้เข้าหลายก็หลุดเด้ นะครับ งวด979เขาถือ3ตัวทื่อๆนะกูว่าซื้อเสื้อว่างวดนั้น หรือว่ากูว่ากลับเนี่ยหรือว่างวด91ที่เขาได้กันหลายๆล้านนะกูก็ว่าเอาอีกนะครับงวดนั้น โอ้เขาขายเครื่องนะออกซ้ำเด้งวดนี้ขนาดเขาขายเครื่องมาไหนก็คุ้มซื้ออยู่เนี่ยบ่ถือซ้ำ งวด8ที่กันดังๆอ่ะเขาว่าโอ้ยจ่ายเครื่องได้ซื้อคือเก่าป่ะนะ แต่ว่า8น่ะมันก็แปลกเลยมันบ่มีเลยนะครับ3ตัวหน้า3ตัวหลังก็บ่มี8นะครับเนาะมันก็แปลกดีอยู่ นะครับแต่ว่าคันผู้ใดมาท่านช่วง8งวดติดนะน่าจะรวยเลยเพราะช่วง8งวดติดก็มีคนถึงรางวัลที่1ไปหลายคนนะครับเนาะ ช่วงนั้นนะแห้งมาหลุดงวดที่90ล้านเปอร์เซ็นต์ละนะครับเนาะแต่งวดนี้8ก็ 500,000% นะครับบ่ว่าล้านเด้อนะครับเนาะจือแล้วนะงวดล้านคนดาพอดาแม่เต็มอยู่8พ่อของบ่เห็นว่า0พ่อของอาจารย์นอตตี้หัวขี่เต็มอยู่งวดนี้ โอ้ยแต่ว่ากระดังไม่ได้ย้อน8อาจารย์นอตตี้8อยู่ไหนเห็นไหมนะครับ8สีมางวดนี้ละเด้อ คนถามมา8อยู่ใส่1มีหน้าละ8สีมานะครับเนาะ บ่มากับควรพักนะครับอาจารย์น็อตนะแต่มาครับมานะครับสำหรับอาจารย์มาเนี่ยครับ เอาเดี๋ยวจะพาไหวปูมีไผถามอย่างอีกบ่ครับ นะครับพอไหวปูเสร็จเดี๋ยวพอหัวเสร็จแล้วเขาก็จัง วนมาแล้วก็มาตั้งแถวถ่ายรูปเนาะจะได้ถ่ายกันทุกคนนะครับเนาะ โอ้มาเข้ามาเลยครับเข้ามาเอา ผัวโทษน้ำเหรอตี หรือว่าลูกโทษน้ำไปอีกแล้วแม่กูเลขว่าถือก็เลย